ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาเลาะ นามีหมู่มายาม ยุคโควิดจักสิไปใส่มากินข้าวหน้ากันค่ะ ตั้งพูดอ่ะหมู่ถือกระตาผู้หลาน <laughs> สิพาไปเก็บบักกอกกับบักนาวค่ะพาไปเก็บบักกอกกับบักนาวมามาย่างมาห่างๆกันเด้
ป้าป้าป้า
อย่างห่างๆกันนี่เห็นว่ามีตากล้องนี่เดี๋ยวสิเฮ็ดหนังให้เบิ่ง <laughs>
โอ้
พาผู้สาว
แขกมา แขกมา ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สด
อ่ะ พาผู้สาวไปหาเก็บบักกอก
อ่ามวนหลายค่ะมวนหลาย
มาแต่ใสมาแต่ใสมูเจ้า
ปันปันนั่งงาม
มูเจ้าก็ถือกระตาผู้ละหน่วย
มีความสุขค่ะ ความสุขค่ะเก็บมะนาวค่ะ
เออเก็บประกอบ
มาเก็บมะนาวค่ะ
มีแต่ตะกร้า
แต่ปล่อยปลาหลายอยู่นะ
เลี้ยงปลาดุก เลี้ยงปลายังไงนะ
ปล่อยปล่อยปลาดุกตะเพียนปลาหมอ
ไป
สาวๆระวังระวังตกน้ำนะ
ปลามันยังตัวเล็กอยู่เลยอ่ะ ถ่ายเรียงถ่ายเรียง
หนูเล็กระวังตกน้ำนะ
โอ้ปลาบ้อนเนาะ
ลึกอยู่เด้อมือนั่นเห็นอยู่
ปลาเยอะเลย
ปลาบ้อนอยู่ เธอเอาอย่างเลี้ยงอ่ะหัวอาหารบอก
ว่าอาหาร
รู้
อันนี้ก็เขาก็ขอโหข้อเกี่ยวแล้ว เดี๋ยวยางชมแล้วว่าสิพาแจกเกี่ยวหมูผู้ละเล่มเนาะ
คนละกรรม
เอา เอาให้แล้วมื้อนี้เนาะเฮ้ย <laughs> อันนี้พ่อเกี่ยวแล้ว แต่ว่าน้ำมันยังบ่แห้งค่ะคุณนะเดี๋ยวเบื้องน้ำ ก็ขอหก
มันยังไม่แก่ไหมเกี่ยวไม่ได้
เอาได้ได้เกี่ยวได้เกี่ยวได้แล้วนี่
มันยังเขียวอยู่เลย มันยังเขียวอยู่เลยไหมมันไม่ดีเดี๋ยวมันจะไม่แก่
อ๋อ
ข้าวจะไม่อร่อย รอต้องรออีก
โอ้ย
สองอาทิตย์สองอาทิตย์
เสียดายเนาะไม่ได้เกี่ยวช่วยเลย
เดี๋ยวสิพา ว่าสิพาเอ่อหมูมาซอยเกี่ยวเขาเนี่ยก็ได้
แต่ว่ายังไม่แก่
เพราะว่าเขาบ่ทันแก่
อันผู้เชี่ยวชาญบอกว่ายังบ่แก่
ซอยกินแสดงว่า กิน
ซอยกินไม่ยากเลย
จ้าได้อยู่
โอ้ยอันนี้มันสิบ่ตาย
ประกอบมันตายแล้ว
ฉันฉันเอามาปลูกได้นี่ ต้นนี้ไปหามาจากเขื่อนอุบลรัตน์
ต้นอะไร
ต้นหางนกยูง
อ๋อ
เขาชอบหางนกยูงให้เวลามันเป็นต้นใหญ่ๆแล้วมันงามเนาะชอบ
อืม มันเป็นร่มอยู่น้ำตรงนอกกับ
อันนี้ไปขี่รถเลาะเล่นกับลุงแถวเขื่อนอุบลรัตน์
ดอกจาน
ก็ลุงเบี้ยมันมา นะคะ
เอาต้นจานก็เหมือน
ฮะ
เออ ดอกจานอันนี้ ดอกจานเป็นหัว
ต้นจานชั้นหลายคือยังเนี่ย
ดอกจาน
อันนี้ตะไคร้หอมค่ะ ตะไคร้หอมใบมันก็เอาตอนนั้นไปสุมไฟไล่ยุงหรือว่าเอาไปทำไอ้นั่นน้ำตะไคร้หอมไล่ยุง เอาไปกลั่นเอาไปกลั่นไปต้ม
แต่เขาไม่เอามาทำกินเนาะ
ไม่
หอมอีดีจ้ะ หอมจริงๆค่ะ
โอ้ยใครใครเอาไปเอาไปเจี๊ยบไปไอ้นั่นไหมเอาไปเลยเด็ดเอาได้เลย เออเอาไปตากเลย เอาทำส้มถือถ่ายรูปให้เราเนี่ย
ทำตรง
ถ่ายรูปให้เราเนี่ยทำส้มถือเขา
เก็บเก็บก็
เดี๋ยวของ
อันอันไม่พลาดช็อตนี้
เดียว คิวคิวยาวนะคะเนี่ย อุตส่าห์ให้คิวเลย
เก็บเลยเก็บเลยกระเจี๊ยบเพราะว่า
โอ้สวยจังเลย
โอ้ ถ้าไม่เก็บเราก็จะไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรเลย
เขาจะเอาไปประกอบแม่มีค่ะ
นะ
เด็ดเอา
ว่ามันมันสิเด็ดได้อยู่บ่
เป็นน้ำกระเจี๊ยบเลยกระเจี๊ยบบ้านนาตัวนี้
ทำน้ำกระเจี๊ยบไง
มันเด็ดก็ได้
สดก็ได้
ได้ครับได้
มันมีค่าเดี๋ยวไปตากเอาเลยเอาไปตาก
แล้วก็เชื่อม เชื่อมก็ได้
สดยิ่งดีวิตามิน
ตาก
ไปตากแห้ง
ไปตากไขมันเด้อ
โอ้ยดอกมันงามอยู่เด้นี่หน่อยถ่ายดอกนะ
ขึ้นเองหรือปลูกนี่ครับกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบส้มนี่ปลูกค่ะ
อ๋อกระเจี๊ยบแดง
เอาเม็ดมันมาวานบริกะดอกวานกระเจี๊ยบแดงกำลังพอเก็บค่ะ
พากันมาปลามาดงมาเก็บของนี่เขา
อืม
เอาสาวๆเก็บเลยตามสบาย
บอกมา เอ๊ะอย่าบ่พากันมาตะกร้าแต่ตะกร้าอีหลีตัวนี้
<laughs>
มีดก็บอกมา
ก็ดึงเลยเพราะว่า เพราะว่ายังไงมันก็ต้องไอ้นี่อยู่แล้ว
แต่
ตัดไง
มันงอกออกมาเลยอ่ะ
ยังไงมันก็ต้องตัด
อุ้ยเหรอ
แกงเดี๋ยวเรียกแดงนะ
ใช่ แล้วมันจะไม่มีมีพันธุ์ขึ้น
ต้องต้องเก็บเอาตัวล่างๆเล็ก ตัวล่างๆมันถึงพอดี
อันนี้เก็บได้แล้วเหรอ
ได้ได้ เดี๋ยวต้องไปตากเอา
ตากแห้งแห้งแล้วก็ไปต้ม ต้มเล็กก็ได้
เก็บเก็บข้างล่างไง แต่บางคนเขาบอกว่ากระกระเจี๊ยบสดอร่อยกว่านะ
ไปต้มเลย
อ่า เห็น
ไปต้มเลย
วันนั้นอาจารย์ยายมาแกบอกว่าพี่ชอบกินอันสดว่าสันที่ยายแล้วว่า
ไปต้มเลย
พี่ยายที่ทำงานกับห่วงน่ะ อาจารย์เอออาจารย์มีคลินิกอ่ะ แกมาเมื่อเสาร์ที่แล้ว สวัสดีพระสาวๆเขาป่าค่ะ หลังจากเก็บ กระเจี๊ยบไปตากนะคะ บ่ได้พกมีดเบิ่งดู ฝีมือการเก็บกระเจี๊ยบ <laughs> ล้างผ่านมากเลย
อันนี้ต้นยังนี่ไหมที่มัน
ไหนไหน
เหลืองเหลืองนี่
เหลืองเหลืองคือไอ้นั่น
ต้น
กระเจียว ดอกกระเจียว
เป็นดอกกระเจียวอ่ะ
อ๋อตอนนั้นที่มามันออกดอก
กระเจียวอ่า
กระเจียว
เนาะ
เป็นดอกกระเจียว
ดึงไปกระจาย
อันนี้มันมันวาย
มันสิตายบ่มันสิแตกบ่เล็ก
พอหน้าพอหน้าแล้งมันก็ลงหัวไง
ใช่
ที่เขาบอกว่าถ้าจะปลูกกระเจียวต้องมาขุดเอาหัวมัน
ขุด ขุดไปปลูก
เพราะว่ามันจะแย่งพื้นที่กัน
อ่าขุดเอาหัวมันไปปลูก
ไปใส่บัตรเนี่ย
พอฝนมามันก็จะงอก
อันนี้พูดไป
ต้องรออีกสักหน่อย
มีปะ
ตัวตัวนี้บอบอนี่ขุดเพราะว่าอย่างหูบอเอาเล็ก คิดว่าขุดเพราะอะไรจ๊ะ
ให้น้ำไอ้นี่หรือเปล่าไม่ได้เลี้ยงปลานี่
อันนี้อันนี้เป็นหลุมปลาลุงเอกแกเรียกหลุมปลา ปลาทั้งหลายที่มันปล่อยในนาน่ะ
ให้มันไหลมา แล้วก็จะมาลงที่
ไหล
มันมาลงตรงนี้
นี่ เพราะน้ำแห้งมันจะไหลมาเนี่ย
อ่า มาลงตรงนี้พอน้ำแห้งหมดเราก็จับปลาได้ง่ายอะไรอย่างนี้น่ะ
พอที่นี่
เป็นหลุม
เป็นหลุม
ดักหลุมพรางปลา
เอานู่นนู่นเห็นไหมปลาเข็งปลาไอ้นั่น ที่เอามาปล่อยอยู่ในนี้น่ะเต็มนี้เลย
เอามาตกเบ็ดมามีอะไรก็คิดได้หลาย ดึง
อันนี้อันนี้
อีกจักเดือนนี้มันกินได้นี่
เหนียว
เกลือไม่แห้ง
ตรงนี้ลุงเอกน่าจะเอาเกลือมาลง ไม่รู้แล้วลงเห็นอย่าง
อันนี้ เออทำทำไมต้องทำให้มันเค็ม
เพิ่นเอาเกลือมาลงไม่รู้เหมือนกันว่าลงทำไม
เกลือเหรอ
เออเกลือ
ให้มันดินลงไป ไม่รู้
อันนี้คือข้าวหอมนิลนะคะเออ
หอมนิน ข้าวเจ้า
เป็นข้าวเจ้าสีดำ
ไรเบอรี่
หอมนิลหอมนิล
ฮะ หอมนินน่ะ
หอมนิลนี้จะเป็น ข้าวเจ้าสีดำเนาะแล้วเป็นข้าวนาปรัง ปลูกเมื่อไหร่ก็ช่างจะได้เกี่ยวประมาณร้อยยี่สิบวันนับจากเมล็ดตกดิน
เป็นตระกูลไรเบอรี่มั้ง
เอ่อเอ่อไรเบอรี่จะเกิดจากเอาหอมนิลแล้วก็ข้าว
ที่
ข้าวเจ้าข้าวหอมมะลิไปผสมกันแล้วก็พัฒนาพันธุ์เป็นไรเบอรี่
ผสม
ส่วนหอมนิลมันจะเขาเรียกว่า มันจะเม็ดมันจะดำแล้วก็ป้อมมากกว่าไอ้ไรเบอรี่
น้ำมันแข็งกว่า
มันมันอะไรมันก็จะแข็งกว่า
ต้องใส่น้ำ
เปลือกเปลือก
ไรเบอรี่มันจะนุ่มกว่า
เปลือกมันจะหนากว่า
ไรเบอรี่จะนุ่มกว่า
เพราะมันมีส่วนผสม
แต่แต่ไรเบอรี่เวลาเอาปลูกแล้วมันจะไม่สวยแบบนี้มันจะต้นสูงต้นเตี้ยมันไม่สม่ำเสมอกัน
อืม โอ้ จะเห็ดอยู่บ่อัน
ที่เหลือง
ว่าคือไม่ใช่ไหม
เออเออที่มันเริ่มเหลืองๆที่
อืม
โอ้ยหลุดง่าย
ให้มันให้มันเป่งๆ
กับมันเลี่ยมเลี่ยมนั่นเก็บเลย
ใส
อ้าวค่ะบันนี้ผ้า มูมาเก็บบักนาวค่ะ
ใสใส
อันนี้บักนาวเจ้าพันธุ์นี่อย่างดอกจื้อบ่ได้ซื้อพันธุ์มาก็จื้อบ่ได้บ่แม่น
มันน่าน้อยบ่
หดเอาหดเอา
แป้นดอก
อันนี้มะนาวแป้น
แป้นบ่แม่นแป้นแม่นบ่
มันหลุดหล่น
เป็น
จื้อบ่ได้จะเทื่อซื้ออันทั้งเอาเดททั้งได้กิ่งพันธุ์จากเดททั้งซื้อมาตืมนั่นหน่อยเลยบ่รู้ว่าต้นใดเอามาจากเดท
ข้างล่าง มันหล่นเหรอ
ปีปีนี้กระรอกก็กินมะนาวนะครับ
ปาด
อ่ากินมะนาว
กระรอกไม่มีอะไรจะกินเลย
เออ
ต้องเต่งๆอยู่ข้างในมันจะ
อันไหนที่มันแก่เก็บหมดเลยเพราะว่าทิ้งไว้เดี๋ยวฉันก็ไม่ได้เก็บมันก็หล่นเนาะ
สรุปเราไม่มีแรงงานเก็บ
มี
เอาเอาแบบอะไรนะ
ปลูกไว้เฉยๆเพื่อนมาเก็บ เก็บไปคั้นใส่ตู้เย็นมันก็ปีสองปีโดนแล้ว
ใส่ ปั๊บหล่นปึ๊บ
ที่บ้านจะมัน
เก็บเก็บนั้นเก็บแล้วมันจับหล่นเลย ดึงเลย ดึงออก ดึงอย่างนี้เลย
เออ
มันเหนียว
ใช่ใช่ที่เข้ามาแข็งก็เลย ว่ามันหล่น
ปลูกบักนาวอยู่นี่เด้อที่เรา
อุ้ยหล่นหมดเลย
ใช่ไร
แต่พอมันแข็งแข็ง
มี มีหมู่ถามว่าอันปลูกบักนาวนี่หดน้ำจังใดอันที่อาทิตย์ที่แล้วแม่หน่อย
เออ
มีเอ่อหมู่ลุงเอกมาเนาะ
อืม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นปลูกบักนาวร้อยต้นตายเกือบเบิดเพิ่นเลยสงสัยว่าหดน้ำจังใดว่าซั่น
อืม
สิบอกให้อยู่นี่น่ะ บ่หดน้ำเลยเชื่อบ่
เอามันคืออยู่ได้
หน้าแล้ง
ลุงเอกลุงเอกบอกฝึกให้มันแข็งแรง
อ่ะลุงเอกบอกว่า
ฝึกให้มันอดทนนะจ๊ะ
ฝึกให้มันอดทน หน้าแล้งนี่เราบ่หดน้ำเลยเด้ฉันแบบ เสียใจบ่ดีย่านมันตายเราบอกว่าห้ามหด ผ่านมาปีนี้ปรากฏว่า พอฝนมานะออก ออกใบออกดอก
อ๋อมันก็ออกของมัน
ก็เลย มันอดทนมันสรุปแล้วมันปรับตัว
ปรับตัว
ไม่ได้ลดจริงๆ
กันไปหดน้ำครับบ่หดก็สิตายแล้วบัดนี้มันบ่
แมนถ้าเฮาหดเราบ่ได้หดมันมันก็ตายอ่ะมันมันนิสัยนิสัย
<laughs> มันไม่แข็งแรง
ของคนนั้นแล้วปลูกใส่วงบอบ่
เสียเออ แกฝึกให้มันอดทนแบบนี้
บ่แมนคนนั้นไหม
คนคนที่ตายไหม
เออเป็นไปได้
แล้วปลูกใส่วงบอ
เดี๋ยวกลับไปจะไปฝึกให้ต้นไม้ที่บ้านอดทนให้หมด
เอาจริงแกเป็นอย่างนั้นจริง
คือไม่ถ้าปลูกในวงบ่อนะมัน
จริงๆก็สรุปก็คือขี้ข้านนั่นแหละครับ <laughs> สรุป
อันนี้มันมีราก
เออเออเออ
กินได้
แล้วแกก็จะไม่แต่งก็ปล่อยให้มันเป็นต้นใหญ่ๆแกว่ามันก็จะรกอย่างนี้แหละ
มันเป็นเทคนิค
<laughs> มันเป็นเทคนิค <laughs> แต่จริงๆก็คือเพื่อนน่าจะขี้เกียจนั่นแหละค่ะ <laughs> อย่าไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง
อ๋อ <laughs> บอกให้ดูดี
เออ
พูดให้ดูดี
นี่ มะพร้าวนี่ดูดูมะพร้าวนี่
ฮะ
ถ้าปลูกที่อื่นเขาได้กินกันนี่แหละ
อืม
แต่ที่นี่มีอยู่ลูกเดียวนู้น
<laughs>
เพราะว่าแกก็ใช้สูตรเหมือนเดิมคือ
ต้องอดทน
อดทน ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กินอ่ะพอ
ได้ ได้ได้ได้มันติดแล้วนี่
ใช่ไหมนี่พอออกไอ้นี่มามันก็ร่วงไหมจักสิได้กินบ่นี่พอออกนี่ เบิ่งนี่ พอออกมามันก็ร่วงเบิดไหม
อืมแม่นไม่ขาดน้ำ
มันขาดน้ำเพราะว่าแกไม่ลดน่ะ
อืม
นู่น ไม่ใช่ว่าน้อยๆได้นี่ ฮะ
เยอะอยู่
<laughs> นี่ไม่ใช่น้อยๆด้วยนี่มันออกนี่ แต่ลุงแกบอกว่า
เป่งๆจักหน่อยมันก็ล้น
อีกสักหน่อยมันมันแล้งแล้วลุงเอกแกไม่รดน้ำไง
อีกฝ่ายก็เอาเครื่องเสียงมาเออ
ลูกเล็กๆก็จะหล่นที่นี่นะ
ว่าเรามาปีนั้นมันยังต้นไม่ไม่โตขนาดนี้เลย
ปีนั้นน่ะเก็บยาก
ปีปี เนาะปีนี้มัน
เพราะว่ามันมัน
มันมันเตี้ยป่ะ
มัน ไม่รู้มันเข้ามาไม่ได้มันเป็นหนามอะ
โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
มันเก็บง่ายเนาะพอมันแก่
อาทิตย์หน้าลูกเล็กๆก็จะร่วงเพราะว่าจะไม่รดน้ำ
มันแก่แล้วมันแห้ง
เออพอแก่ปั๊บไปแตะมันมันก็หลุด
มันแห้งหมดแล้วไงมันแห้งน้ำแล้วไง
นี่เก็บประมาณรอบที่สามแล้ว
ลบแล้วเอาทุกหน่วย
อืม มันไม่เหลือ
เก็บรอบที่สาม
เก็บหมด
นู่นไอ้ไอ้จิ้งนั่นมันหล่นอยู่ข้างนั่นเธอซองเอาในหน่วยใหญ่ๆ
เก็บหมด ไหมเอาไปขายพ่อเพียงก็บ่ได้เปิดเนาะ
บัวไม่ล้นบ่ล้นด้วยค่ะ
ตลาดพอเพียงกัน
เอาหน้ามัน
อันนี้เสียดาย
ของ พอเพียงก็เปิดออนไลน์จ้ะ
น่าเสียดาย
เปิดขายออนไลน์ ช่วงนี้ปิดชั่วคราวปิดปรับปรุง
แต่ว่า มะนาวมันก็ไม่ได้ราคาเนาะเอาไปขายในนั้นอ่ะถุงละสิบ
โอ้ยมันถูกเดี๋ยวนี้
ถุงบักใหญ่หนึ่ง
เดี๋ยวจังนายก็แพ้
แล้วสิ
ป้าพูดอันนึงอ่ะป้าเดี๋ยวไปพูดมึงก็แบ่งใส่ถุง
หนักไหมเล็ก
อ้าวสาวๆได้อย่างแน่
ได้อยู่ โอ
สาวๆโช้ว์กล่องแน่
ย หนักหน้าพูดอ่ะ
เอาเอาเอา
เย่ บักนาวพูดอันนึงคุณกระตานึงนี่
สิไปเฮ็ดยังก็ไปเฮ็ดเลมอนเค้ก
ไปเก็บส้ม
คุณอ่ะ
พูดอ่ะยังกับส้มเลยเนาะ
คุณอ่ะ
มาเร็วเร็ว
ค่ะมามาบ้านนาร้อยเก้าสิบแปดช่วงนี้ก็สิมีกระเจี๊ยบเด้อค่ะ แล้วมีบักนาว
สุดยอดเลยค่ะ
อีกจักหน่อยสิมีบักกอกเด้อสาวๆมาอีกเด้อมีบักกอก
มะกอกสามตะกร้า
อ่า
มะกอกสามตะกร้า
ประมาณ
อันนี้มะนาวสาม
ปลาก็ถูก
ประมาณปลายเดือนนี้ก็ต้น
ตะกร้า
ก็ต้นท่านว่าบักกอกน่าจะสุกเนาะมาเก็บบักกอกกันเด้อค่ะ
แต่ออนซ่อนดีๆเด้อค่ะ
เบอร์บางครั้งเขา
ค่ะเชิญ
แต่ออนซ่อนดีๆ
เก็บ
เชิญทุกท่านเด้อค่ะมาเก็บบักกอกจักหน่อยเนี่ยมาเอาเขาขึ้นเหล่าพร้อมนะคะอ่า
ออนซ่อน ต้นอย่างต้นเนี่ยมันบักหลอดบ่
ร้อยมาเกี่ยวข้าวก็เป็นพรีเซนเตอร์ไม่ได้
ต้นบักหลอดหรือต้น
อ่ะค่ะ ค่ะสำหรับมือนี้หลังจากพาสาวๆนะคะหมู่พวกชมบ้านนาแล้วนะคะกะ
ปิด
เอ่อกลับไปนี่สิไปแบ่งกันเด้บัดที่นี่ผู้ใดสิเอาไป เอาไปตากผู้ใดสิเอาเท่าใดก็หาถุงใส่เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ไม่เจ็บเพชรเด้อ